เห็นป่ะน้องโมเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือโดน damage หนักมากเห็นป่ะเพราะว่าตัวเรามันต้องยืนยิงแรกเลยนั่นคือข้อเสีย อ่ะหมีเอาโมเดเนียยิงก่อนเลยมา เห็นป่ะว่ามัน ศัตรูที่เกิดมาเป็นกลุ่มเนี่ยจะเดินโมเดเนียยิงพร้อมกันหมดเลยป่ะมันดีมากนะ เห็นป่ะยิงยังไงยิงก็โดนขออยู่ในวงกลมแค่นี้ตายเฮ้ยเฮ้ยเกิดมาตรงนี้อีกแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ
我々を光をもってお導きよくできましたか？私、よくできましたか？ボルトと私の勝
ฮะสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับวันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับเพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับแล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Nikke ตูดใหญ่นมสะพรึงนะครับอ่าวันนี้ก็มาถึงนางเอกโม Modernia ไอ้ Modernia นะแต่มีขอเรียกน้องโมแล้วกันนะหรือจะเรียกนางเอกก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ อ่าอันนี้ขอขอบคุณมากเลยครับสำหรับเอ่อ top donate นะครับก็คือคุณคูเปอร์ ห้าพัน บาท คุณซาคิ สี่พัน บาทแล้วก็น้องพลอย หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ อ่ะตอนนี้มีอยู่แค่นี้นะของ Nikke อันนี้จะเป็นเกมอื่นอีกถ้าเป็นยอดสี่ยอดห้านะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าเรื่องน้องโมเลยดีกว่านะครับว่าข้อดีข้อเสีย แล้วก็ดูความห่างของตัวเลื่อนศูนย์กับเลื่อนเจ็ด แล้วก็ค่าความสัมพันธ์สี่สิบเนี่ยที่มันมีผลกับตัวน้องโมมากนะแต่จริงๆค่าความสัมพันธ์นะตัวอื่นอัดมามันก็ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็แนะนำ burst หนึ่ง burst สอง burst สามที่เหมาะกับการใช้กับน้องโมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อดีก่อนเลยดีกว่านะครับ ข้อดีก็คือถ้าเราอัดน้องโมเนี่ยมาถึงคอหนึ่งถึงเจ็ดได้นางเปิด burst ทีเดียวเนี่ยคือตายตายตายหาตายเฮี้ยนหมดเลยครับบอส burst ได้ทุก content เลยจะเป็นการฐานก็ได้จะเป็นยึดพื้นที่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดไปตีบอสเนี่ยหรือว่าใช้งานทุก content หมีก็ยังมองว่ามันต้องคอหนึ่งคอเจ็ดนะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยถ้าเราคอถ้าเกิดสมมุติเราเลื่อนศูนย์เนี่ย เราไปเล่นด่านแดงเนี่ยตายนะตัวหมีเลื่อนศูนย์เดี๋ยวหมีจะไปลองให้ดูด้วย ถ้าเราสามารถที่จะคอหนึ่งถึงเจ็ดได้มันไม่ต้องใส่ sup มากแต่ถ้าเกิดสมมุติเลื่อนศูนย์อย่างหมีเนี่ยมันต้องใส่ตัว sup นิดนึงไม่งั้นมันไม่รอดนะ อันนี้อันนี้เราพูดถึงข้อดี ด่านยึดฐานหรือด่านป้องกันฐานโคตรดีกิกกี้เยอะๆยิ่งกระจุกยิ่งดีครับ อันนี้คือหมีได้ไปทดลองเดี๋ยวหมีจะลองให้ดูด้วยนะ ถ้าอัดมาดีเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลย อันนี้คือจากคุณเนโกวีนะ อันนี้คุณเนโกวีแกจะคอแม็กเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหมีจะเปิดให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวหมีจะมี test test เนี่ยคือของหมีเลื่อนศูนย์กับคุณเนโกคอเจ็ดนะครับ ให้ดูไปเลยว่าอัด max max กับว่าตัวพื้นพื้น basic ทั่วไปอย่างหมีอย่างเงี้ยทุกคนก็เข้าถึงได้เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะ ข้อดีข้อที่สี่ก็คืออย่างเจ้าบอสเนี่ยชัตเตอร์บ็อกใน เอส พี เนี่ย ในสกัดกั้นด่านที่สามเนี่ยครับ บอสเนี่ยมันจะยิง missile ออกมาใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเรากด ulti เนี่ยดักยิงเนี่ยของน้องโมเนี่ยเราสามารถยิงแบบชิวๆเลย ปกติเขาจะเอาสกาเลตหรือไม่ก็ฮาราทำลายใช่ไหมแต่ว่าน้องโมสามารถจัดการได้เลย แล้วก็บอสที่มีจุดอ่อนเยอะๆที่คือเวลาเราเปิด burst เนี่ยระยะการยิงของน้องจะกว้างขึ้นมันจะเหมือนคล้ายๆลูกซอง ถ้าเกิดบอสเนี่ยมีจุดอ่อนกับจุดตรงกลางใกล้กันมันจะโดน damage สามจุด น้องจะล็อกเป้าได้หมดสามจุดเลยทำให้ damage ค่อนข้างแรงมากนะ เอาต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดข้อเสียต่อนะครับ ข้อเสียคือมันบังคับยิงสอง สองร้อยนัดนี่แหละกว่าจะได้ buff ซึ่งเอาจริงๆกว่าเราจะยิงสองร้อย buff ได้เนี่ยบางทีเราซวยนะ อย่างเช่นบางทีเราไปเล่นด่านแดงอย่างเงี้ยบางที monster ตบเราต้องสาม สามตัวอย่างเงี้ยลดเลือดหายไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบตายเลยครับอันนี้คือข้อเสียที่มีเห็นเลยนะ ข้อสองกว่าจะเก่ง skill จะต้องเวลเออส่วนใหญ่อะ skill ต้องเวลสิบพวก hit rate มันถึงจะเห็นผล เพราะว่าเกมเนี้ย hit rate อะเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันน้อยแทบไม่เห็นผลเลยนะ ข้อสามข้อเสียนะอันนี้คืออันนี้โดยส่วนตัวของหมีที่หมีพยายามคิดวิเคราะห์แยกแยะนะสกาเลตดีกว่าน้องโมไหมอันนี้หมีตอบตรงหมีก็ยังมองว่าสกาเลตดีกว่าเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะสกาเลตมันเป็นตัวที่สมมุติเราชักดาบเสร็จอย่างเงี้ยน้องจะมีกระสุนของดาบแค่ยี่สิบคือเรากดยิงประมาณสามวิน้องก็หมดแล้วอะฟบฟบฟบอ่ะน้องลงไปน้องลงไปบังเกอร์แล้วหูตกแล้วถูกปะแต่ว่าน้องโมมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งเลยที่มีเห็นว่ามันเป็นจุดอ่อนเลยนะก็คือการที่เราจะต้องยิงตลอดเวลาเลยเราต้องยิงต่อเนื่องให้ครบสองร้อยนะเพราะจะได้ buff หนึ่ง สองเวลาเรากด burst เนี่ยน้องจะลุกขึ้นมาเนี่ยปลดปล่อยอาวุธที่อยู่ในตัวทั้งหมดเลยแล้วก็ยิงอย่างเดียวเลยอยู่สิบห้าวิคือน้องไม่หลบเลยครับนั่นคือข้อเสียของน้องเลยนะอย่างสกาเลตมันจะยืดหยุ่นกว่าเอาง่ายสกาเลตโอกาสรอดสูงกว่าแต่เรื่อง damage เนี่ยที่หมี test ตัวเรื่องศูนย์ของหมีเนี่ยกับของคุณเนโกะที่คอเจ็ดแล้วก็ของคุณเนโกะเนี่ยเขาเทียบกับลาปาสลาปาสเอ่อคอ max เหมือนกันเลยนะก็ปรากฏว่า Modernia แรงกว่านิดนึงนะใครยังสงสัยเรื่อง damage ของ Modernia เนี่ยหมีบอกได้เลยนะว่าผ่านนะ ข้อที่สี่นะครับ ถ้าเปิดได้เลื่อนศูนย์เล่นเล่นเล่นด่านแดงเนี่ยมันตายง่ายมาก คือที่หมีไปไปทดลองอะนะ เพราะว่าตัวเราอะมันยืนแลกไม่ได้เว้ย เพราะว่าตัวเรามันต้องยืนยิงยิงตลอดเพื่อจะเอา buff แล้วก็ burst ถูกไหมทีนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเลื่อนศูนย์ใน status มันน้อยมาก หมีจะบอกบอกว่าตัวของหมีเนี่ยอ่าเดี๋ยวหมีให้ดู status มันอยู่แค่ประมาณ หมื่นสามพัน เกือบเกือบหมื่นสี่อ่ะ ในขนาดอ่ะประมาณหมื่นเกือบเกือบหมื่นสี่ในขนาดของคุณเนโกะเนี่ยของคุณเนโกะเนี่ยเขา core เจ็ด max เนี่ยใส่ ของ tier เก้าหมดเลยสี่ชิ้นเนี่ยเขาไปประมาณ สามหมื่นสามพัน อ่ะเดี๋ยวมี อ่ะเดี๋ยวมีแปะให้ดูเลยดีกว่าอ่ะปิ้งปิ้งปิ้ง เห็นไหมว่าของหมีเนี่ยมันแค่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยากดู status เพื่อนเพื่อนดูเห็นไหมครับว่า status เห็นปะ เอช พี หมีอยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นหกพันหกร้อย ซึ่ง มันน้อยมากเลยนะ ถ้าเกิดเทียบกับตัวคอเจ็ดอะคอแม็กอะ แล้วก็ เออเดี๋ยวมีเปิดข้อมูลให้ดูนะครับหลายๆอย่างนะ อ่ะเรามาดูที่ของคุณเนโกะเห็นไหมครับ ซี พี แกจะอยู่ที่พลังต่อสู้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด อันนี้คืออัดแบบ max ใน max ของแบบของซูเปอร์ของน้องโมเรียบร้อยนะ คือเลเวลแกสองร้อยสิบหกด้วย แล้วก็ใส่ของคอเนี่ยเก้า tier เก้าเนี่ยตีบวกห้าบวกสี่ชิ้น แล้วก็ skill เนี่ยที่หมีดูของแกเนี่ยรู้สึกว่า skill burst level สิบแต่ skill อื่นประมาณ ห้าหก นะ เพราะยังอัดไม่ max ก็คือตอนนี้ของแกเนี่ยอยู่ สามหมื่นสองพัน อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมีแปะให้ดูอีกรูปเห็นป่ะ อันนี้แบบไม่ได้ใส่ของทองหมดเลย ใส่แค่ tier เก้าแค่ชิ้นหนึ่งเห็นไหมครับ ซี พี พลังต่อสู้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เอายังไงเอาแล้วแต่นะ มากกว่าหมีเท่าหนึ่งเห็นป่ะของหมี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ของแก สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ประมาณเกือบเท่าหนึ่งอะเพราะฉะนั้น status มันจะต่างมากเพื่อนเห็นป่ะ status ของน้องอ่าโม น้องโมเนี่ยของคุณเนโกะจะเลือดอยู่ที่ เก้าแสน แค่เลือดก็กินขาดแล้วอะ defense อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ของหมีอยู่เท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อย คืออันนี้คือความต่างครับ แล้วก็ทำไมหมีถึงบอกบอกว่า Modernia เนี่ย ไม่ควรเล่นเลื่อนศูนย์เหตุผลเพราะว่ารู้ป่ะ เดี๋ยวหมีจะไปลองตัวของหมีให้ดู คือตัวของหมีหมีไม่สามารถยืนได้เลยนะ ถ้าเล่นด่านแดงอะ่ะ โดนแป๊บเดียวคือตายเลย แล้วอย่างที่หมีบอกคือ skill น้องโมส่วนใหญ่เห็นป่ะ เราจะต้องคือน้องเห็นน่ารักน่ารักตะมุตะมิแบบเนี้ย แต่ที่ไหนได้ โอ้โห น้องนี่กับอโนอ่ะ น้องคือไม่มีคำว่าหลบอ่ะ ยิงแรกยิงแรกอย่างเดียวเลย ถ้าเราจะไม่ยิงถึงสองร้อยนัดก็ไม่ได้อีกถูกไหม มันก็ไม่ได้ buff แต่จริงๆก็จะเอา buff ไม่ buff ก็ได้แต่จริงๆมันคือคือมันควรต้องเอาไงถูกป่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคือพอพอเวลาเรา burst เสร็จอย่างเงี้ย ตัวเราเนี่ยน้องน้องจะกระสุนไม่จำกัดทำให้ยิงติดต่อได้สิบห้าวิแล้วก็บวก burst ห้าวิ ยังไงคือมันเป็นจังหวะที่เราต้องยิงแรกครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกคือ ตัวน้องโมเนี่ยจะแตกต่างกับ ตัวอื่นหมดเลยอ่ะอย่างเทียบกับสกาเลตสกาเลตมันชักยิงชักยิงแป๊บเดียวมันมันก็หลบแล้วใช่ไหมแต่อย่างของน้องโมนี่ไม่ใช่น้องโมเนี่ยทุกอย่างเลยออกแบบมาเพื่อยืนยิงแรกเพราะนั้นการที่เพื่อนๆจะเล่นเลื่อนศูนย์เนี่ยหมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าอันนี้หมีก็ test แล้วปรากฏว่าไม่ค่อย work เลื่อนศูนย์ แต่ถ้าเกิดมันจะ work แล้วก็ต่อเมื่อเพื่อนๆสามารถอัดได้ตั้งแต่ core หนึ่งถึงเจ็ดครับถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถอัดเกิน limit ตรงนี้ขึ้นไปคือมันจะเก่งมากแล้วเพื่อนๆควรจะไปหาเอ่ออุปกรณ์ tier เก้าเนี่ย ใส่สี่ชิ้นเลยแล้วก็ควรจะตีบวกห้ามันจะบวก status เพิ่มอีกประมาณสัก สี่ห้าพัน ซึ่งมันสำคัญมาก อ่ะต่อไปนี้หมีให้ดูค่าความสำคัญนี่คือคือคือคุณเนโกะเขาอัดเห็นไหม rank สี่สิบเห็นไหมครับจะบวก เอช พี อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ กับ Attack สองพันสามร้อยสี่สิบ กับ Defense สามร้อยห้าสิบเอ็ด ถามว่าคุ้มไหมมีตอบตรงเลยว่าคุ้มครับเพราะว่า status พวกนี้มันจะช่วยทำให้น้องโมเราตายยากกว่าเดิมอยู่พูดถูกป่ะเพราะว่าน้องโมเราเนี่ยมันเป็น character คือยืนแรกเลยเว้ยคือยืนแรกคือยืนยิงเลย กล้าได้กล้าเสียน้องเห็นน่ารักน่ารักอย่างนี้นี่คือแบบ <laughs> ใจใหญ่เอางี้เลยดีกว่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเล่นน้องโมอย่างที่หมีบอกควรจะอย่างต่ำคือเลื่อนสามก็ควรจะคอหนึ่งขึ้นไป แล้วก็ควรจะอัดค่าความสัมพันธ์ค่าค่าความสัมพันธ์เนี่ยให้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เพราะมันบวก status ค่อนข้างเยอะมันจะมีผลการทำให้น้องโมเนี่ย เอาเพื่อนๆคิดตามหมีสมมุตินะ ถ้าเกิดสมมุติเราถึกซะหน่อยอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมาใส่ตัว sup เลยใช่ปะ ตัว sup ที่ว่าการตายก็คือ อย่างเซนติถูกไหมหนึ่งแล้วก็ อ่าโพลี่ แต่โพลี่เนี่ยอันเนี้ยเราไม่เน้นการกด burst นะโพลี่เนี่ยพอเวลา ตัวละครในปาร์ตี้เราสองตัวจะตายเนี่ยโพลี่จะกระโดดเข้าไปแชร์ damage ให้ครับอันนี้คือข้อดี แต่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถอัดได้เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่ sup พวกนี้เยอะเพื่อนๆก็เอาโคตร damage ไปเลยถูกไหมมาหาปลาไหลไปเลยมันก็เลยโหดเหี้ยมอำมหิตนะ อ่านี่เดี๋ยวมีให้ดูของคุณเนโกะเห็นไหม damage อยู่ที่เจ็ดสิบแปดล้านอันนี้คือแกไปลอง test มา แต่อย่างของตัวหมีอ่ะหมีไปลองมาได้ damage อยู่ประมาณเอ่อเกือบเกือบสี่สิบล้านก็น้อยกว่าคุณเนโกะเกือบเกือบเท่าอ่ะ เพราะนั้นอันนี้ตอบโจทย์ได้เลยว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นบอสหรือว่าเป็นด่านกีกี้ที่มันออกมาแบบเยอะๆอ่ะแล้วมันให้เรายิงต่อหน้าเลยอย่างนั้นนะ damage ของอ่าน้องโมเนี่ยจะขึ้นแบบถึงที่สุด คือน้องโมหมีดูแล้วอ่ะมันเหมือนตัวที่เอาไว้จัดการกีกี้จำนวนเยอะครับเป็นตัวเคลียร์ wave เร็วมากเร็วเก่งแรงแล้วก็ บอสเนี่ยถ้าเกิดบอสบอสมันไม่มีจุดอ่อนเยอะอย่างเช่นน้องโมมันยิงทีโดนสามจุดใช่ไหมถ้าเกิดบอสมันอยู่อย่างยิงแบบโดนสามจุดอย่างนั้นนะแรง แต่ส่วนใหญ่อ่ะบางทีส่วนใหญ่บอสมันจะมีแค่จุดเดียวไงอย่างเงี้ยสกาเลตจะแรงกว่า อ่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้คือของต่อไปนะครับก็คือของเอ่อของคุณเนโกะนะ อันนี้คือลาปาร์ตแกเห็นไหมซีพลังต่อสู้อยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อยแปดสิบสาม เอาง่ายว่าไม่เป็นรองจากโมเดเนียอ่ะอันนี้หมีให้ดู damage ที่แกวัดเป็นไง damage ที่วัดกัน damage ที่วัดกันเห็นไหมครับว่าของโมเดเนียแรงกว่าของลาปาร์ตอันนี้คือ core max ทั้งสองตัวเลยนะ core max ของลาปาร์ตแล้วก็ core max ของเอ่อโมเดเนียเรียกว่าน้องโมแล้วกัน คืออันนี้คุณเนโกะเขาทดลองแล้วคุณเนโกะเขาบอกว่าของน้องโมแรงกว่านะ แต่คือมันอาจจะไม่ต่างกันมากแต่ว่าหมีก็ยังมองว่าตัวละครที่เอ่อสามารถจัดการกีกี้ได้สามารถเคลียร์ wave ได้แล้วก็ฆ่าแล้วก็ยิงบอสได้ damage ไม่ต่างจากไอ้พวกลาปาร์ตไม่ต่างจากสกาเลตมากมันก็คือตัวที่เก่งมากถูกไหมครับ ก็มันทำได้ทุกอย่างเลยแต่ขอแค่อย่างเดียวคือน้องโมต้องยืนได้ ยืนได้ต้องยังไงก็อย่างที่หมีบอกควรจะต้องคอหนึ่งขึ้นไปหรือไม่ก็ควรเลื่อนสามเลื่อนศูนย์เนี่ยเล่นยากมากนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเล่นได้คือด่านเขียวด่านเขียวก็คือไม่ได้ด่านแดงคือค่าค่าพลังเรามากกว่าอย่างนั้นยังไงมันก็เล่นผ่านเว้ยแต่อันนี้หมีพูดถึงว่า คือตั้งแต่ด่านสิบหกไปส่วนใหญ่เราต้องไปตีกับ monster ที่พลังต่อสู้มากกว่าเราอยู่แล้วไง เพราะนั้นแน่นอนว่าเราต้องติดแดงตลอดเพราะนั้นน้องโมจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าเลื่อนศูนย์นะแต่เพื่อนๆสามารถที่จะจัดการได้ตั้งแต่เลื่อนสามถึงคอหนึ่งคอเจ็ดเล่นไปเลยครับโหดอันนี้บอกจริงนะ อันนี้ทดลองจากวานอย่างคุณนิโกะมาแล้วแล้วก็อย่างอย่างโดยส่วนตัวที่หมีไปลองด่านเขียวก็สบายๆแต่จะมีปัญหาคือด่านแดงคือหมียืนไม่ค่อยได้เว้ยคือ status หมีน้อยแค่นั้นแหละเหตุผลเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติถามว่าเรื่องศูนย์เราไปอัดค่าสายสัมพันธ์สี่สิบ แล้วก็ เอ่อไปอัดของ tier เก้าใส่สี่ชิ้นเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ว่ามันก็จะไม่ cool เหมือนพวกเอ่อคอหนึ่งถึงคอเจ็ดหมีพูดถูกป่ะพวกนั้นมันจะ status มันจะแบบมันมันจะดึงประสิทธิภาพของโมเดเนียออกมาสูงสุดเลยเพราะมันยืนแลกได้ตลอดถูกไหมอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขอพูดเรื่องอื่นต่อเลยนะ อ่าต่อไปนะครับเราอันนี้เราเรามาพูดให้ดูแล้วนะว่าเออ อ่าเดี๋ยวหมีขอ เดี๋ยวหมีเล่นตัวของหมีให้ดูรอบนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะเปิดของคุณเนโกะให้ดูด้วยว่าเออของคอเจ็ดเขาแรงกว่าหมีแค่ไหนโดยที่หมีเล่นจะหมีจะไปเล่นด่าน เอ๊มีด่านอะไรบ้างวะหมีจำไม่ได้น่าจะด่านกันฐานมั้ง ซึ่ง ซี พี หมีน้อยกว่า อ๋อง่ายก็คือแดงอะแหละเดี๋ยวหมีเล่นให้ดู ดูซิว่า work more ไหม ซี พี หมีจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เห็นไหมห่าง ห้าพัน เอาน้องโมเปิดก่อนดีกว่า อ่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตเล่นด่านการฐานให้ดูนะครับ เอ้ยยึดดินแดนดิเออ เห็นป่ะน้องโมเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือโดน damage หนักมากเห็นป่ะเพราะว่าตัวเรามันต้องยืนยิงแรกเลยนั่นคือข้อเสีย อ่ะหมีเอาโมเดเนียยิงก่อนเลยมา เห็นป่ะว่ามัน ศัตรูที่เกิดมาเป็นกลุ่มเนี่ยจะเดินโมเดเนียยิงพร้อมกันหมดเลยมามันดีมากนะ เห็นปะยิงยังไงยิงก็โดนขออยู่ในวงกลมแค่นี้ตายเอ้ยเฮ้ยเกิดมาตรงนี้อีกแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ เห็นปะ สำหรับด่านที่เอาเอาไว้เอ่อการฐานเคลียร์ wave เนี่ยโมเดเนียคือที่หนึ่งเลยนะโอ้โหเล่นแบบชิลมากเฮ้ยไอตัวที่ห้าหมีตายแล้วซวยแล้วว่าอันนั้น damage ตกเลยนะบวก damage เจ็ดสิบห้าสกาเลตมาแล้วลูกสกาเลตลูกพ่อเออซับโอ้โหโอ้โหสกาเลตนี่ดุเถื่อนจริงๆเห็นปะมันผ่านง่ายจริงๆนี่ขนาดแบบพลังพลังต่อสู้มีห่างประมาณหกพันเห็นปะชิวๆสิวๆ เห็นปะโอ้โหผ่านแบบ easy โบมากอ่ะเป็นตัวที่แบบ หมีบอกเลยนะถ้าเราเล่นด่านอ่ะออ ด่านกันฐานอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ ด่านยึดพื้นที่เห็นป่ะมันเล่นง่ายจริงๆเว้ยสำหรับโมเดลนี้นี่นี่นี่เลื่อนศูนย์ด้วยนะ เอาง่ายๆเพื่อนไม่ต้องคิดมากเลยยิ่งเราเลื่อนเยอะตัวเรายิ่งถึกตัวเรายิ่งยืนยืนยิงแรกได้ถูกไหมแล้วก็มี damage ที่แรงด้วย อ่าอันนี้จบไปในส่วนของตัวหมีเลื่อนศูนย์นะตัวกิกี้ทุกคนสามารถมีได้แค่เลื่อนศูนย์อ่ะต่อไปเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูครับของคุณอานิโกะนะเนโกะนะอ่ะ
このマイティツールズは全知全能の道具っす。リロード。このマイティツールズは全知全能の道具っす。我々を光をもってお導きあれましたか？私よくできましたか？ボルトと私の勝利。
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่าของคุณเนโกะเนี่ยคือด่านสิบแปดนะ แล้วหมีจะบอกเลยว่าของแกเนี่ยคือ monster เกิดมาแม่งตายเกิดมาแม่งตายเกิดมาแม่งตายเออเพื่อนๆเห็นนะเกือบเกือบจบคลิปเพื่อนๆเห็นป่ะตอนที่ burst ของเอ่อ ของน้องโมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าแม่งยิงปุ๊บตายยิงปุ๊บตาย monster มาเป็นกลุ่มคือหายอ่ะยิงเหมือนแบบดีด เอฟ สิบหก ไปสองทีอ่ะปิ้วปิ้วตูมหายเลย อันนี้แหละคือความโกงครับถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะอัดน้องโมไปถึงขีดสุดได้มันทำให้เกมเล่นง่ายไปเลยอ่ะ มันจะยกระดับไปโดยส่วนตัวนะคืออันนี้อาจจะเป็น tier list ที่หมีจัดว่าถ้าเกิดสมมติเลื่อนศูนย์เนี่ย ศูนย์ดาวนะหมีก็ยังให้แค่ tier S นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถจัด core หนึ่งถึงถึง core เจ็ดอะหมีให้ S S S เลยอาจจะเก่งกว่าสกาเลตด้วยตรงที่ว่ามันทำได้ทุกอย่างเลยสกาเลตมันจะมีปัญหาหนึ่งคือได้ตีบอสแต่เวลาเคลียร์ monster กีกี้ด่านกันฐานด่านด่านเอ่อ ยึดพื้นที่อย่างเงี้ยเห็นปะสกาเลตจะทำหน้าที่ตรงนี้สู้น้องโมไม่ได้นะ แต่คือถ้าเกิดถามหมีนะ ถามหมีนะว่าน้องโมเนี่ย tier เจ็ดได้นะโอ้โห หมีให้ S อะถ้าเกิดสมมุติ tier เจ็ดได้อะหมีให้ S เลยถ้าถ้าอัดแบบ max max นะแต่ว่าถ้าถ้าในส่วนเรื่องสูตรหมีก็ให้แค่ S อ่ะต่อไปนะครับเป็นการแนะนำการ ตัวละครจัดทีมกับน้องโมนะเบิร์ดหนึ่งเบิร์ดสองแล้วก็เบิร์ดสามนะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวหมีนะ กับคุณเนโกะบางส่วนที่ถามนะครับอ่ะตัวเบิร์ดหนึ่งเลยนะเรามาเริ่มว่าตัวไหนที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งมีให้ลิเตอร์ ป้าลิเตอร์นี่กูระเบื่อจริงๆเลย มียังบอกมีมองตรงนะลิเตอร์ทุกวันนี้มียังไม่มีเลยนะ อ่ะต่อไปตัวที่สองนะครับถ้าเกิดเราเอา buff damage ของเบิร์ดหนึ่งนะอันนี้หมีก็ยังมองว่าตัวที่เป็นรองลิเตอร์อ่ะมีว่ามิลินดา มิแรนด้าดีกว่ามิแรนด้าโอเคดีกว่าวอลลุ่มวอลลุ่มเนี่ยคือหมีลองไปลองแล้วอะหมีว่าของมิแรนด้าดีกว่านะ แล้วต่อไปตัวตัว ตัวที่สี่ที่หมีจะพูดหมีว่าลาฟันเซลเหตุผลเพราะว่าน้องโมเนี่ยบางทีเราไปตีด่านแดงเงี้ยน้องโมมีโอกาสตายสูงมากแล้วน้องโมเนี่ยเป็นประเภทที่ต้องยิงก่อนสองร้อยนัดเพื่อเอา buff ถูกไหมแล้วก็เปิด burst ยิงอีกสิบห้าวิเพราะฉะนั้นน้องโมจำเป็นต้องเล่นกับตัว heal ครับ จะเป็นตัว heal ตัว burst สองตัวโล่มารับ damage หรือว่าเป็นตัว heal อะไรก็ได้ขอให้น้องโมยืนได้เพื่อนๆไม่งงนะ แต่ในกรณีของคนของเลื่อนศูนย์อย่างหมีอย่างเงี้ยมันต้องมีตัว sup มีตัว heal จริงๆเว้ย แต่ถ้าเกิดในกรณีของคุณเนโกะที่เขาที่เขา tier เจ็ดแล้วเนี่ยเอ้ยเอ่อ core เจ็ดแล้วเนี่ยไม่จำเป็นครับใส่ตัว damage เบิ้ลไปเลยเพราะว่าน้องโมแกถือว่าถึกเถื่อนมากไงก็สามารถยืนแลกได้เลยถูกป่ะ อ่ะต่อไปตัว บี สอง นะครับตัว บี สอง ที่หมีมองว่าโอเคที่สุดเลยก็คือดอลลาร์เพราะว่ามันบวก damage โดยตรงเลยครับมันจะทำให้น้องโมของเพื่อนๆยิงแรงมาก หรือว่าจะเอาน้องแอนที่บวก Attack ก็ Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าหมีก็ยังมองว่าน้องแอนมัน cooldown หกสิบวินะถ้าเพื่อนๆใส่ดอลลาร์เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถที่จะวน buff ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใส่น้องแอนวน buff ไม่ได้เพื่อนๆต้องไปใส่ บี สอง อีกตัวหนึ่งซึ่งมันจะทำให้เราเปลืองพื้นที่มากเพื่อนๆคิดดูให้ดีนะอันนี้มีแค่แนะนำเฉย อ่ะต่อไปตัวที่มาเพื่อ sup น้องโมโดยตรงเลยนะ ไม่อยากให้น้องโมตายสำหรับผู้เล่นที่เอ่อเลื่อนศูนย์ถึงเลื่อนหนึ่งอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยน้องโมฉันไปเล่นด่านแดงโดนยิงไปเดี๋ยวเออนางเอกจบศพจบไม่สวย อันนี้มีขอแนะนำเซนตี้ครับเซนตี้จะเป็นตัว sup damage ที่ดีมาก sup damage ในที่นี้หมายถึงว่าบางบางครั้งอย่างเงี้ยปาร์ตี้เราโดน damage ขึ้นมาใช่ป่ะเซนตี้เนี่ยมันจะสร้างเกราะอัตโนมัติสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะเซนตี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ sup ทำให้ปาร์ตี้ตายยากมาก ยืนหนึ่งในยืนหนึ่งเลยแหละ ที เอส เอส ตัวหนึ่งอ่ะเอางี้เลยดีกว่า ถ้าไม่มีเซตตี้จริงๆแบบอยากจะช่วยทำให้ทีมแบบว่าตายยากจริงมีแนะนำโพลี่แต่โพลี่เนี่ยไม่เราไม่ได้เอามา burst เว้ยเรามาหลักๆก็คือ ถ้าเกิดสมมติมีในปาร์ตี้จะตายสองตัวอย่างเงี้ยโพลี่มันจะกระโดดเข้าไปรับแชร์ damage ให้ เท่าที่หมีลองโอเคอยู่นะทำให้น้องโมตายยากกว่าเดิม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีพวกตัว มา sup ทำให้น้องโมตายยากเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นเลื่อนศูนย์เนี่ยหมีบอกเลยนะ ไปเล่นด่านไปไปเล่นด่านแดงน้องโมยิงโดนแป๊บเดียวตายพูดจริงๆเพราะน้องโมเนี่ยมันต้องยืนแรกเลยถูกว่า น้องน่ารักนะเว้ยแต่ดูโอ้โห น้องเป็นแลมโบ้กับชาติมาเกิดป่ะพี่ถามพี่ถามจากใจเลย แม่งแลมโบ้มากอ่ะ อ่าต่อไปนะเบอร์สองบางคนถามหมีว่าแอดมี่กับไพวิตี้ดีไหมหมีตอบตรงๆว่าไม่ดีเหตุผลเพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าแอดมี่กับไพวิตี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับเรื่อง reload ถูกไหมสองตัวนี้ถ้าเลเวลสิบอะ skill มันอะจะ reload คนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่สองตัวคือ reload ร้อยมันเอาไว้เล่นกับสกาเลตแต่ว่าถ้าถามหมีมาเล่นกับน้องโมไม่ไม่ไม่โอเคเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเวลาเรา burst น้องโมเนี่ยน้องโมจะเปิดกระสุนปืนทุกอย่างรอบตัวออกมา แล้วน้องโมเนี่ยจะยิงแบบ unlimit เลย สิบห้า วิเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ reload ถูกไหมการที่เราไม่มีการที่เราไม่ reload เราไม่มีความจำเป็นต้องใส่ สอง ตัวนี้เลยหมีพูดถูกป่ะถ้าคุณจะไปใส่ สอง ตัวนี้คุณไปใส่ดอลลาร์บวก damage ดีกว่าครับ อันนี้หมีพูดจริงๆนะ Privacy ไม่ work ก็ถามหมีนะสำหรับน้องโมนะ แต่ถ้าเกิดในในเคสสกาเลตเป็น damage dealer ตัวเดียวคู่กับคู่กับเฮมเออร์อย่างนั้นนะไปใส่แอดมี่บวก Privacy อันนั้นโอเคครับ เอาเราต่อไปเรามาพูดถึงเบอร์สามนะตัวที่ใส่คู่กับเบอร์เดเนียอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวหมีกับคุณเนโกะนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเห็นว่าตัวไหนที่ดีกว่าก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ยูทูบเราแนะนำกันเรามาแชร์กันได้ เพราะว่าช่วงนี้คนเปิดเบอร์เดเนียเยอะเขาอยากหาความรู้ถูกไหม อ่ะต่อไปนะครับตัวที่เบอร์สามที่หมีมองว่าเล่นคู่กับเมอร์เดเนียโหดสารรัสเซียไนจีเรียเรียกพี่หมีก็ยังให้สกาเลตเหมือนเดิมอันดับหนึ่งเลยรองมาคือลาปาสแต่สกาเลตมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ มันจะมีสักกี่คนที่สามารถสกาเลตคอเจ็ดได้วะของหมีตอนนี้แค่คอหนึ่งนะ ถ้าบางคนซวยสกาเลตตอนนี้ยังคอหนึ่งคอสองขนาดสายเติมเยอะ เพราะฉะนั้นหมีก็ยังหมีก็ยังมองว่าถ้าเพื่อนๆเอ่ออัดลาปาสคอเจ็ดก็ลาปาสลงแทนสกาเลตก็ได้ ถ้าเกิดสกาเลตเพื่อนๆแบบเอ่อเรื่องหนึ่งเรื่องสองอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะไงตัวคอเจ็ดมันก็ status พลังต่อสู้มันก็กินขาดอยู่แล้วถูกปะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ damage เพิ่มนะ อันนี้หมีขอแนะนำยูฮาเลยเนี่ยที่มีใส่อยู่เห็นไหม ทีมที่หมีเล่นคือทีม damage แต่ว่า เห็นไหมครับยูฮา skill สองเนี่ยเห็นป่ะจะบวก damage เนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อพันธมิตรที่มี เอช พี ต่ำสุด ห้า unit มันก็ได้อยู่แล้วถูกไหม นี่คือข้อดีของยูฮาเลยเผื่อเพื่อนอยากจะเล่นแบบโคตรพ่อโคตรแม่ damage เนี่ยเพื่อนๆจัดตามหมีเลยก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่ามิเรนด้าเนี่ยถ้าเพื่อนเพื่อนๆมีลิเตอร์เอามาแทนมิเรนด้าแต่หมีไม่มีไงหมีก็เลยต้องจำใจต้องใส่แบบนี้ ถ้าหมีมีลิเตอร์เนี่ย damage มันจะแรงกว่านี้มากจะจะจะดึงพลังของน้องโบเอ่อน้องโมเนี่ยออกมาเต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้ แต่ว่าหมีมีปัญญาแค่นี้แหละ หมีอาจเหมือนจะโชคดีนะสกาเลตหมีข้อหนึ่งแต่หมีไม่มีลิเตอร์ กูจะดีใจดีไหมเนี่ย อ่ะอีกตัวนึงนะครับที่สามารถเอามาช่วยน้องโมได้ก็คือเฮมแต่ว่าหมีก็ยังมองว่าเออ เท่าที่หมีมองนะน้องโมอ่ะปกติเวลากด burst ของน้องโมไปอ่ะบอสมันก็ตายแล้วถูกปะคือน้องโมคือน้องโมออกทีมน้องโมมันออกแนวอย่างงี้เว้ย เหมือนแลมโบ้กับชาติมาเกิดอ่ะกด burst ที่วัดใจไปเลยสิบห้าวิมึงไม่ตายกูก็ตายเพราะฉะนั้นแล้วมันจะจบแค่ burst หนึ่งมันจะไม่ค่อยไปวน burst สองเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสมมุตินะอันนี้หมีแค่แนะนำสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไม่ไม่มีตัวเฮลหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีลาพันเซล เอาจริงๆเพื่อนๆก็ เอา เฮมมาใส่ก็ได้แต่ว่าก็ต้องเป็นวน burst ต่อไปถูกไหม เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่น้องโมอ่ะมันโดน damage หนักอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าน้องโมต้องยืนยิงแรกตลอดถูกไหมบางทีเราเอาเอาเฮมมาใส่วนได้ burst รอบที่สองต่อไปก็กดเฮมแล้วน้องโมก็ยิงลากยาวแป๊บเดียว เอช พี เต็มมีว่าถูกป่ะอ่าประมาณนี้นะ อ่ะสรุปสุดท้ายแล้วครับที่หมีจะแนะนำนะครับก็คือสรุปถ้างบน้อยเนี่ยได้แค่เลื่อนศูนย์หมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะอันนี้พูดตรงๆเลยนะ เพราะมันยืนยากมากตัวโมต้องยืนแรก แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่แบบมีตัวหลักที่แบบว่าคอหนึ่งคอเจ็ดเป็นตัว damage หลักอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆงบไม่เยอะนะเราพูดถึงคนงบไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดคนที่งบเยอะสามารถที่จะจัดน้องโมได้เลื่อนคอสามถึงเจ็ดนะเพื่อนๆเล่นไปเลยโหด คือหมีดูของคุณเนโกะแล้วโหดจริงอันนี้โหดจริงไม่ไม่ โหดจริงนะโหดแบบโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเลยอะถ้าเกิดคอหมีพูดจริงนะถ้าเกิดเพื่อนๆปั่นได้คอคอหนึ่งถึงเจ็ดอะกูให้ ที ไอ เอส เลยแต่ถ้าเลื่อนศูนย์หมีก็ยังหมีก็ยังให้แค่ S เพราะอะไรรู้ป่ะน้องยืนไม่ได้เว้ยแต่ในทางกลับกันคนที่เขาปั้นมาหนักๆค่าสายสัมพันธ์ใช่ป่ะคอสามถึงคอเจ็ดไปอย่างเงี้ยมันยืนได้พอยืนได้น้องก็ดึงประสิทธิภาพของน้องมาสูงสุดหมีพูดถูกป่ะ อ่า แล้วก็อันนี้มีถามคุณเนโกะเนี่ยที่แกที่แกปั่นคอเจ็ดแกบอกไปทุกคอนเทนต์นะ แกบอกตอนนี้คือเล่นอะไรก็ผ่านแบบ easy หมดอะ เอางั้นคลิปนี้มีอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้ก็ ขอบคุณคุณเนโกะด้วยนะเนโกะเวียเดี๋ยวมีมีลงเครดิตให้แกเลยครับปิ้งปิ้งปิ้ง แล้วก็เอ่อเพื่ออาจจะช่วยเพื่อนๆตอบโจทย์นะกับน้องโมที่เพื่อนๆกำลังคิดอยู่เฮ้ยฉันจะเปิดดีหรือเปล่าวะบางคนตอนนี้ยังไม่เปิดนะบางคนมีเห็นหลายคนที่เขารอรีวิวอยู่เผื่อคลิปหมีมีจะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับด้วยส่วนตัวหมีคงเอาแค่เลื่อนศูนย์พอนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อ่าเพราะว่าทีมที่หมีเล่นทีมเก่าของหมีมันก็มันมันก็เล่นได้มันมันก็คือมันโหดแล้วอะ แต่ถ้าถามบอกว่าถ้าเกิดหมีไปเปิดน้องโมได้เนี่ยเอาสักคอหนึ่งคอเจ็ดได้อะหมีก็คงมาทำทีมน้องโมแต่ว่าช่วงนี้หมีทำห้าเกมงบหมีน้อยพูดตรงๆนะหมีไม่ได้แบบ คือคือต้องแบ่งเติมอะอัดอัดแบบ แม็กทุกเกมไม่ได้อันนี้จริงๆ อ่าไงก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวและการแนะนำของหมีเองแล้วก็ของคุณเนโกวีซึ่งเป็นสายวานนะเผื่อจะอาเป็นคำตอบช่วยเหลือเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น donate ของหมีนะครับ top donate ของหมีนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะเอ่อมา donate เป็นค่าขนมหมีหรืออยากจะให้หมีไปเปิด Modernia เล่นๆก็ได้นะบอกหมีได้นะ สามารถเอ่อ donate มาช่องทางนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆอยากให้หมีขึ้นชื่ออะไรก็ตามนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับถ้าเกิดอยากให้หมีทำไกด์เรื่องเกี่ยวกับ Nikke ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะหรือว่าถ้าเกิดหมีมีพูดในเรื่องนี้ผิดก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้เผื่อเพราะว่าอาจจะช่วยทำให้เพื่อนๆที่เขากำลังจะเล่นเนี่ยกำลังจะเปิดน้องโมเนี่ยเออเขามาหาความรู้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะช่วยได้นะครับ โอเคครับงั้นหมีไม่มีอะไรแล้วครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ ตอนน้องน่ารักน้องน่ารักจริงความน่ารักนี่ให้ห้าร้อยเลย หมีคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะทำ tier หมีคิดว่าเขาน่าจะจัดให้ เอ เอส แหละก็ถูกแล้วแหละ แต่คือ เขาจัด เอส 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 เนี่ยคือเขาเอาคอเจ็ดใช่ไหมถ้าคอเจ็ดอันนี้หมีให้ เอ เอส พอๆกับพอกับเอ่อสกาเลตเลยอันนี้คือ tier ส่วนตัวของหมีนะ แต่ถ้าเกิดเลื่อนศูนย์หมีก็ยังบอกว่าได้แค่ประมาณ S เต็มที่ก็ เอส เอส อะอ่ะให้ให้ประมาณเนี้ย